เย้
เย้ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆคลับที่นี่ด้วย
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีงามๆเลยฮะเอ
เอ่อ พูดแบบนี้หลายๆ
อ
คนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ แฟนคลับของสองคนนี้เหรอ
โอ้คงไม่ใช่เหรอฮะดูถ้าสมมติเห็นป้ายเห็นอะไรนี้นะก็คงจะรู้แหละว่าเป็นใคร
เออ อันไหนเป็นกล้องกว้างซีเห็นป้ายไหมว่าใคร
อ่า
นี่ บอลบอลบอลบาสบอลบาส
ไม่ได้เจ้าชู้
เออกลับหลังหันเร็ววีเลิฟ Bangkaew เร็วหันหลังเร็วกลับหันหลังป้ายหน่อย
เออเออ
อ่า
อ่า
นี่ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้ Bangkaew มา
หัวใจหัวใจเต้นด้วยนะ
ใจเต้นตุบตับ
เออ
เออนะคะอ่าวันนี้เนี่ยแน่นอนเลยนะคะ อยู่กับพวกเราสองคนนะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ ในห้องของเราก็มีแฟนคลับนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาเชียร์วง Bangkaew กันด้วย
ใช่แล้วนะฮะจัดเต็มกันไปทีเดียวนะสำหรับศิลปินสุดฮอตของเราวันนี้ใน Music Show นะครับเอาล่ะใครที่ดูพวกเราอยู่นะติดตามกันได้สองช่องทางเช่นเคยนะฮะทั้ง true music dot com นะฮะแล้วก็ True Life ที วี True Vision ช่องหกสิบเจ็ดครับ
ถูกต้องค่ะอ่ะ แล้ววันนี้เนี่ยพูดถึงเราก็มีหัวข้อ
อะไรฮะ
เอส เอ็ม เอส เหมือนกัน
มีมาอีกแล้ว
มาพูดคุยใช่ถูกต้องใครนะคะที่อยากจะร่วมสนุกส่ง เอส เอ็ม เอส มาเนี่ยนะคะ วันนี้หัวข้อของเราก็คือ
ชอชิงหรือเปล่าหัวข้อนี้
เฉพาะเหรอ
เออ
สิบแปดบวกอะไรเงี้ยเหรอเออ
อ่า
อันนั้น อันนั้นมันแรงเงาค่ะ สิบแปดบวก <laughs> โฆษณา <laughs> อ่ะ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ ถ้าคุณเจอศิลปินคนโปรด คุณจะทำอะไรกับเขา
เนี่ยแหละสิบแปดบวกเลย
เออจะทำอะไรกับเขาอ่า
อ่า
คิดไว้ในใจยัง ถ้าเจอศิลปินคนโปรดจะทำอะไรกับเขา
อยากทำอะไรอ่ะ
พี่เลิฟอยากทำอะไร
โอ้โห
อยากทำอะไรนะเมื่อกี้ที่เราคุยกันในห้องแต่งหน้า
เจอ
อยากทำอะไรนะ
อัน จะต้องขึ้นเฉพาะเอ
อ๋อ ขึ้นเฉพาะพูดออกอากาศไม่ได้หรอ
อขึ้น ไม่ไม่ควร ไม่เจอศิลปินคนโปรดทำละอาถามข้างหน้า
ทำอะไรทำอะไร อยากทำอะไรสมมุติว่าเนี่ยเจอเขาปั๊บ
กอด
หอมแก้มข้างหลังมีหอมแก้ม
เออ หอมแก้ม
แหมไม่ต้องอายไม่ต้องอายเอออ่ะเอางี้ดีกว่านะคะ
นะฮะ
ก็ยังไงถ้าเกิดว่าทางบ้านนะคะ อยากจะเจอถึงศิลปินคนโปรดแล้วจะทำอะไรก็พิมพ์ เอ็ม เว้นวรรคตามด้วยคำตอบนะคะ ส่งมาที่ สี่ เจ็ด หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ครับผมรวมถึง true music dot com ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อต่างๆก็สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram นะฮะหรือว่า Facebook นะครับแต่ตอนนี้ดีกว่านะฮะมาถึงช่วง
จ้ะ
Music Playlist แล้วนะครับหลายๆคนรอคอยกันอยู่จะเป็นของศิลปินคนไหนนะฮะไปชมกันเลยครับ
Music Show ช่วง Music Playlist
เออ ไอ้คชานี่น่ารักนะ
เชียร์เพื่อนเนาะ
เออทำมาค้าขายขายของ
เออขาย เอ เอฟ หมดเลย เออนะคะช่วยเพื่อนไงช่วยเพื่อนช่วยฟังเพลงเพื่อน
ช่วยเพื่อน เพราะฉะนั้นนะฮะตอนนี้เราก็ต้องช่วยเพื่อนเรากันหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามีมีก่อนจะไปเจอบางแก้วนะอ่ะเตรียมเตรียมเตรียมนะเก็บเสียงเอาไว้นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องส่งเสียงกรี๊ดให้กับมิวสิกวิดีโอเพลงประกอบละครสุดยอดแห่งปีครับ
ไม่ได้เลือกเองนะไม่ ไม่ได้เลือกเองนะอันนี้โปรดิวเซอร์เลือกให้จริงๆนะ อันนี้ค่ะจากหนุ่ยนันทการไปฟังกันเลยดีกว่าเงารักจากแรงเงาค่ะ
พบกับพวกเรา One Way Ticket
One Way Ticket
ได้ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนครับ
ในรายการ Music Show
และ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม
แล้วเจอกันครับ
อ่ะตอนนี้ฟังเพลงแรงเงากันจบไปแล้วนะคะอย่าลืมไปติดตามได้อีกทุกวันจันทร์อังคาร โหดอีกแล้วอ่ะเอางี้ดีกว่าส่วนตอนนี้กลับมาอยู่ใน Music Show กันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีศิลปินนั่งอยู่ตรงนี้พร้อมที่จะพูดคุยกันแล้วไปพบกับเขากันเลยดีกว่า Bangkaew ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่โอ้ยแฟนคลับน่ารักเนาะเมื่อกี้ตอนนั่งคุยกันเล่นๆอ่ะ
แล้วแบบ แอบคุยกันอยู่
เออ
เขาเป็นศิลปินที่จำชื่อแฟนคลับได้ครบทุกคนเลยนะ
ครับ
ใช่แล้วเขาบอกว่าตามมาตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วอะ
ใช่ครับ
บางคนก็ตามจนมีลูกแล้ว
บางคนก็คุณแม่พาลูกมาแล้ว
บอกว่าไม่น่าเข้ามาเลย ใช่
นะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับก็มา Music Show ครั้งที่แล้วเหมือนเปิดตัวอัลบั้มนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะมาวันนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆ Music Show ครับ
ก็มีเพลงเพลงใหม่นะครับที่ที่ยังไม่เคยเล่นที่ไหนมาเล่นที่นี่ที่แรกครับ
อุ้ยจริงเหรอ
เหมือนเหมือนครั้งที่แล้วเราเล่นพัฒนาการที่นี่ก็ที่แรกเหมือนกัน
อ่า
ใช่
นี่โอ้โหดีจังเลยเนาะเอออันนี้ก็คือเป็นซิงเกิลล่าสุดเกลียดคนหลายใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะพูดถึงเพลงนี้ให้ฟังหน่อยที่มาเป็นยังไงบ้างคะ
ที่มาก็พูดถึงความรักที่ผิดหวังซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยครับก็เหมือนคือคนทุกคนเนี่ยไม่ชอบคนหลายใจอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
คือทุกทุกครั้งที่มีความรักก็จะปฏิเสธว่าถ้าเกิดว่าเราเลิกคนคนนี้ไปอ่ะ ครั้งหน้าเนี่ยฉันจะไม่ให้ให้ความรักเหมือนครั้งที่แล้วแต่สุดท้ายคนส่วนใหญ่จะจะลืมจะเผลอก็ให้เหมือน
อืม
อ่าอ่า
เดิมให้เหมือนเดิม
ไม่เข็ด
แล้วก็โดนอีกเจ็บ
ใช่
สุดท้าย
อีก
ใช่
ก็ต้องโดนทิ้ง
อะไรประมาณนั้นครับ
เออ
แต่ส่วน เอ็ม วี ของผมก็จะทำเป็นเกี่ยวกับแง่มุมของของสังคมนะครับพูดถึงผู้
สังคม
อืม
หญิงอะไรเงี้ยที่ผิดพลาดในชีวิตอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือตอนนี้มีการถ่ายทำ เอ็ม วี ไปแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ on air
เสร็จเรียบร้อยถ่ายไปนานหรือยังคะ
on air แล้วครับ หูถ่ายไปตั้งสามเดือนแล้วครับ
สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนแล้วตอนนี้ก็คือออกมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เอ
อ่าฮะ
อ
แล้ว feedback เป็นยังไงดีอะนะ
ส่วนใหญ่น้องๆชอบชอบกันไหมครับเกลียดคนหลายใจ
สงสารใช่ไหม
สงสารนางเอกใช่ไหม
สงสารพี่ไหม
เออ
ครับ
สงสารแล้วไปตอบไม่ถูกอย่างนี้เลยนะ
สงสารพี่ไหม
พี่บาสทำอะไรเอ้พี่บาสก็ไม่ได้ถ่ายนานนะอะไรอย่างเงี้ย
เออคำว่าสงสารพี่ไหมคืออะไรไหนลองเล่าบรรยากาศวันที่ถ่าย
อ่า
เอ็ม วี ให้ฟังหน่อยค่ะได้ไปดูกันด้วยปะคะ
ไปไปไปครับ
เออเป็นยังไงบ้างวันนั้นเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศวันนั้นก็
น้องๆก็เราก็จับให้มาเป็นเอ็กซ์ตร้าฟรีเลยใช่ไหม
จริงเหรอ
น้องออยเนี่ยน้องออยนี่คือผมให้เข้าฉากเลยบอกออยเข้าฉากพี่หน่อยปุ๊บเห็นแต่ขา
เออ
แต่จริงๆผมอยากให้เห็นทั้งตัวนะแต่ทีมงานเขาเห็นแค่
เออ
อ๋อ
นั้น
อืมถ้าเห็นทั้งตัวเดี๋ยวเก็บค่าตัว
มิวด้วยมิวด้วยมิวด้วยมิวก็โดนมิวก็โดน
อ๋อโอ
มิว้ก็โดน
โอ้ตายแล้วเป็นดาราแล้วนะ
แต่คนที่ดีที่สุดนะครับที่เห็นชัดสุดคือพี่เป้ครับโปรโมเตอร์ผม
อ่
เออ
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือ
า
backstage ผมชื่อแล็กครับ มีคนหนึ่งนะครับมันแต่งหน้าเลย
แต่งหน้า
อ่าฮะ
เห็นแต่ข้างหลัง
ทำผมเรียบร้อยเห็นแต่ข้างหลัง
อ๋อจากหน้าทำผมแต่ถ่ายหลัง
เดี๋ยวนะแล้วนางเอกนี่ก็คือเอาแถวนี้ด้วยป่ะคะอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ครับ
นางเอกก็เป็น
เลือกเลือกมา
น้องส้มน้องส้มทันซินีครับ
อ๋
เอ
ช่องเจ็ด
อไม่หรอกซิงเกิลหน้าก็เดี๋ยวเลือกช้อปปิ้งเอาตรงเนี้ยแหละ
อเลือกมา
มีเมื่อกี้มีมีมีน้องเสนอตัวแล้วริวริวครับน้องริวเสนอตัวแล้วว่าพี่ เอ็ม วี สามชวนผมนะ
เออเป็นพระเอกตอนเด็ก
เออ
พี่ตอนเด็กครับ
อืมน้อง
ระวังโดนถ่ายตะลังนะลูก
<laughs> เก็บค่าตัวด้วยนะลูกรู้ไหม
เอ อ
<laughs> เตรียมสอนน้องนะ
นะฮะ ดีๆนะเอางี้แล้วในเพลงนี้ดีกว่าเพลงใหม่นะมีใครต้องน่าจะมีส่วนร่วมกันในเพลงแต่ว่าใครทำอะไรในเพลงนี้บ้างดีกว่า
เออเออ
ก็หลักๆที่บาร์ก็จะเขียนเนื้อร้องอยู่แล้วครับตั้งแต่
ค่ะ
ทุกเพลงครับในอัลบั้มเป็นคนเขียนนะครับแล้วก็เป็นคนทำกลองนะครับกลองครับแล้วก็เรียบเรียงก็พี่วันจะเรียบเรียงครับเรียบเรียงกับเล่นเปียโนแล้วน้อง
เพลงอยู่แล้ว กอง
ค่ะ
น้องชายมือเบสก็จะเป็นคนเล่นเบส
ที่เหมือนคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราจำได้จากอะไรรู้ไหมทรงผม
ครับ
เออ เราโดดเด่นมากนะ
<laughs> ใช่ถูกต้องอันนี้ต้องถามก่อนถามถึงคนเขียนเพลงนี้เขาบอกว่าเกลียดคนหลายใจเนี่ยที่มาของเพลงนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยประสบมาหรือว่าไปฟังเรื่องราวของใครอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับ นี่แต่งให้ผู้หญิงครับ
อ๋อแต่งให้ผู้หญิง
แต่งเหมือน เหมือนเราเป็นผู้หญิงครับ
อ่าฮะ
คือบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีความ
อ๋อเข้าใจแล้วคือเหมือนเหมือน
อ่อนไหว
เป็นตัวแทน
อารมณ์เป็น
เรา
พูดผู้หญิง
ตัวแทนมองในมุมมองของผู้หญิง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่
เออ
ผู้หญิงจะมีความอ่อนไหวกว่าผู้ชาย
เออทำไมเราถึงคิดเลือกที่จะแต่งแบบเป็นในแนวนี้ออกมาคะทำไมถึงเลือกที่จะเป็นตัวแทนของผู้หญิง
มันเป็นเรื่องจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นว่า ผู้ชายเนี่ยเราผิดหวังเสียใจเนี่ยมันจะไม่เท่าผู้หญิงนะครับผู้หญิงเขาจะมีความแบบอ่อนไหวครับเขาจะมีความเสียใจเขาจะเสียใจนานๆอะไรเงี้ยผิดหวังนานๆจะบอกว่าเหมือนเรารักใครคนหนึ่งแล้วบอกว่าต่อไปฉันจะไม่รักใครอีกแล้วแล้วสุดท้ายก็ลืมตัว รักคนใหม่แล้วโดนก็โดนทิ้งกันเลยครับ
อืม
ครับก็เป็นเหตุการณ์รอบข้างที่เกิดขึ้นก็เลยมาแต่งเพลง
ทำเพลง
เออแต่ในมิวสิกวิดีโอนี่ค่อนข้างแบบ
ดราม่านะครับ
เนื้อหานี่ดราม่ามากเลยนะดูแล้วแบบเหมือนเราดูแบบเรื่องราวของละครหนึ่งเรื่องอ่ะ
ครับ
ทำเป็นหนังหนังสั้นหนึ่งเรื่องเลย
เออ
อ๋อประมาณนั้นเลยนะ
คืออย่าง ด้วยความที่เรามีโอกาสทำงานกับ
ปปส
ปปสครับพอเริ่มทำงานให้สังคมเราก็อยากจะให้
ค่ะ
เอ็ม วี เราเนี่ย
ใช่
มีแง่คิดในการดูดูสนุกด้วยและได้แง่คิดด้วยนะครับคือถ้าเกิดเราทำ
ใช่
เอ็ม วี แบบว่าผู้หญิงผู้ชายเลิกกันนอกใจผมว่ามันง่าย
อ่ามัน
ทั่วไปแล้วมีเยอะ
มันอ่ามีเยอะมีเยอะ
ใช่
แล้ว
แล้วแต่
แล้ว
อืม
แค่อย่าง เอ็ม วี โสดนะครับแค่เราจะคิดว่าจะเอาแก๊งมอเตอร์ไซค์ยี่สิบคันเนี่ยที่เราเรียกว่าเด็กแว้นเนี่ยมาไว้ในเพลงเนี่ย
มอไซค์มาอยู่ในแก๊ง ในเพลง ทำยังไง
จะทำยังไง
อ่า
คือวิธีคิดมันเปลี่ยนนะครับ
จะเปลี่ยน
ค่ะ
เราอยากจะทำให้ เอ็ม วี เราในแต่ละตัวดูแล้วได้แง่คิดในทุกๆตัวครับเหมือน เอ็ม วี เกียรติคนหลายใจก็เหมือนกันครับ มันเป็นเรื่องแง่คิดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ มีชีวิตที่ที่น่าจะดีครับแล้วผิดพลาดกับความรัก
คือความรักเนี่ยมันใช้แต่ความรักอย่างเดียวไม่ได้มันต้องใช้สติด้วย
ใช้สติ
ยกอย่างถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าผมเป็นนักเรียนแล้วบอกว่า เธอมาหาฉันหน่อยสิเดี๋ยวเรียนมาหาฉันหน่อย
อ๋อ
อ่าหรือแบบว่าถ้าถ้าเกิดว่ามองในถ้าทำถ้ารักแล้วพากันไปดีมันจะเป็นทางที่ดี
มันเป็นเรื่องจริง ใช่
ถ้าพักรักกันไม่ดีไม่ดี
แต่อันนี้ก็เฮ้ยเราก็โดดไปหาเธออย่างนี้ก็เสร็จเลย
ยกอย่างว่าถ้ามีแฟนแล้วแฟนติดยา ไม่แน่ในอนาคตผู้หญิงนะอาจจะต้องติดยาด้วยและอีกหน่อยอาจจะต้องค้ายาแล้วก็อาจจะต้องติดคุกหมดอนาคตอะไรเงี้ยครับมันเป็นเป็นเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยอ่ะ
เพราะความรักเนอะ
เออเออ
เพราะความรักอ่ะบางทีฉันรักรักแฟนจนเกินไปจนลืมรักตัวเองครับ
ครับ
อืม
ใช้แต่ความรักไม่มีสติครับ
ใช่ไหมบาสอย่างเรื่องเรื่องราวของเวลาที่ผ่านไปอย่างที่บอกว่าบาสคือชอบแต่งเพลงเขียนเพลงมาอยู่แล้ว
ครับครับครับ
ประสบการณ์หรือเวลาอะไรเงี้ยทำให้แนวทางในการเขียนเพลงอะไรของเรานี่มันแตกต่างไปไหมคะ
ไม่ครับคืออ่าผมจะเป็นคนแต่งเพลงแบบ ต้องต้องดูก่อนผมแต่งเพลงบางแก้วต้องต้องสไตล์บางแก้วว่าบางแก้วต้องร้องเพลงประมาณนี้ถ้าแต่งเพลงให้กับอย่างคนน้องๆหรือคนอื่นก็จะแต่งอีกแบบหนึ่ง
อืม อ๋อคือก็ดูแนวทางให้แบบอยู่ใน character ไปเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับมันก็จะมีภาษาว่าเออบางแก้วควรจะพูดประมาณไหนไม่เกินไม่เกินขอบเขตของวงเราอะไรครับ
เออ อืม
นี่ล่าสุดผมแต่งเพลงให้กับทหารนะครับเดี๋ยวก็จะ
เร็วๆนี้
ค่ะ
มีเร็วๆนี้จะได้ฟังแล้วครับ
เริ่ม
เลย
เป็นทหาร สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับก็คือให้กำลังใจทหารนะครับ
อ๋อเป็นเพลงให้กำลังใจ
ใช่ครับเดี๋ยวก็จะอีกเร็วๆนี้ก็จะได้ฟังกันนะครับ
เร็วๆนี้ได้ฟังครับ
ครับ
เออดีจังเลยเนาะ
นะฮะเออนะก็เหมือนโดดเด่นนะอย่างเพลงนี้ที่ผ่านไปก็น่าจะโดดเด่นที่ เอ็ม วี
ครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะฮะก็โอ้โหน่าจะโดนใจแหละเพราะแฟนคลับนี่ก็ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ดราม่าไหมเศร้าไหมดูแล้ว
เออ
เออโอ้โหแต่เศร้าค่ะ
เอ
<laughs> น่าอินแล้วอ่ะ
อดู ดูกันกี่รอบฮะอ่ะนี่นี่นี่
นี่
เออ
ดูแต่ไม่โหลดนะโหลดโฟร์แชร์
<laughs>
เอาหน่าอย่างนั้นก็ยังได้ยินน่ะอย่าซีเรียส
เอ้ยเขาบอกว่าเพลงใครมีในโปรแชร์แสดงว่าดัง
ล้อเล่นล้อเล่น พี่ล้อเล่น
งั้นก็ดังทุกคนนะครับศิลปินทุกคนดังหมด
พี่ล้อเล่น
นี่เป็นเรื่องราว ดูแล้วเกลียดผู้ชายมากอะ เอ็ม วี เนี้ย
อันนี้เขาอินนะ
อินไหมครับ
เออ เอออินอินอินกว่าเนาะเออ มันเป็นเรื่องเหมือนแบบเรื่องราวของวัยรุ่นแล้วเรารู้สึกว่าใกล้ตัวเนาะ
ครับถ่ายนานเหรอครับ
ก็
หนึ่งวันหนึ่งวันหกโมงเช้าถึงหกโมงเช้า
นานหนึ่งวันเต็มๆครับ
แต่ผมถ่ายประมาณชั่วโมงนึงครับ แต่ผมก็อยู่ตั้งแต่ตั้งแต่เลิกยันเริ่ม
อ
ตั้งแต่
เพราะเราเป็น
ืม
เริ่มยันเริ่ม
คนทำหมดเนี่ยครับเราก็อยากจะ
เราเป็นคนคิดบทนะครับ
ภาพทำที่เราต้องการ
ลำดับภาพใน เอ็ม วี เราก็เป็นคนเลือกครับ
จริงเหรอเป็นคนคิดบทเองด้วยเห
ครับ
ทำอะไรครับทั้งสองทั้งสอง
รอ
เอ็ม วีนะครับ
ทำทุกอย่างครับ
โอ้
เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
ลำดับภาพด้วย
นี่ทำทุกอย่างแทบจะทุกอย่างเลยเนาะ
พยายามครับอย่างที่บอกว่าพอเรามาทำค่ายตัวเองใช่ไหมครับเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เราไม่ไม่เคยได้เรียนรู้ฮะ
ค่ะ
เราก็เลยลองทำดูในสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้เลย
อ๋อ
อย่างที่เคยบอกสมัยก่อนว่า สมัยที่ตอนที่เรามีพี่ๆทำให้บาสบอลมีชื่อเสียง เราอยากรู้ว่าตรงนั้นน่ะมีอะไรบ้างเราก็เลยไปศึกษาขอทำแบบที่เราอยาก
คือเมื่อก่อนยกอย่างว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีถ่ายปกเราก็แค่เตรียมตัวไปถ่ายปก
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้เราก็ต้องเตรียม
ใช่ไหมครับ
โอ้ยเราต้อง
เป็น step หนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่าย
เลือกเลย
สองสาม
วีเราก็แค่เต็มตัวไปถ่าย วีตอนนี้ต้องมานั่งประชุมงาน
แค่นี้ ครับ
โอ้หลายอย่างครับ
คิดโลโก้โลโก้เป็นไงจะยืนปกเทปจะยืนยังไงถ่ายมุมไหนเป็นคนเลือกเองทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ ใช่ครับ
นะฮะโอ้โห
โหนะ
แล้วได้แฟนคลับเหนียวแน่นอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ก็อ่ะฝากผลงานให้แฟนๆ Music Show แล้วก็แฟนคลับตรงนี้อีกสักทีเดียวครับ
ก็ อย่างอื่นนะครับอย่างแรกก่อนเลยครับก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณรายการนะครับที่ให้มา
ที่ให้บาสบอลมาสัมภาษณ์ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ยังรัก Bangkaew นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูด้วยนะครับว่าที่ยังไม่ลืมบาสบอล Bangkaew นะครับเราจะพูดอย่างนี้ทุกครั้งที่ถ้าเกิดเรามีโอกาสจะพูดว่าหายไปห้าปีแต่การหายไปห้าปีมันเกิดอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มที่เราทำงานโดยที่ไม่แข่งกับเวลาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ทุกๆคนฟังนะครับโลกพัฒนาแล้วครับพี่บาสบอกช่องทางการติดต่อน้องๆหน่อยครับ
เราพัฒนาแล้วนะ
เมื่อก่อนสมัยก่อนเรารู้คุณเคยเขียนจดหมายหาเราใช่ไหมวันนี้ไม่ต้องแล้วแน่ๆน้องพลอยเนี่ยเคยบีเคยเขียนจดหมายหาผมผมจำได้สิบเอ็ดกัน
ผมยอมรับความจริงนะผมเล่นอีเมลไม่เป็น
จำแม่นมาก
อ่าพี่บาสบอกแล้วโลกพัฒนาแล้วครับเดี๋ยวนี้เรามี Facebook มีเว็บไซต์แล้ว
ครับ
นะฮะ
ก็มี Bangkaew แอปบ้านะครับมี Bangkaew ร็อกแบนด์แล้วแฟนเพจก็มีวีเลอร์ Bangkaew กับ Bangkaew ร็อกแบนด์นะครับก็เข้าไปทักทายกันได้ครับ
นี่ขึ้นอยู่ที่หน้าจออย่างนี้นะครับ
ใช่ด้านล่างเลย
ใช่ แล้วก็อัลบั้มเต็มเราวางขายแล้ว
ครับ
ก็ถ้าเกิดสนใจก็หาซื้อจับจองได้แต่ก่อนซื้ออย่าเพิ่งซื้อนะครับไปฟังก่อน
ปกติเขามีแต่ว่าฝากซื้อใช่ไหม
ก่อน
อย่าเพิ่งซื้อไปฟังก่อน
เอาไปฟัง
ไปฟังที่ G Member ก่อนนะครับเว็บไซต์
เว็บไซต์แกรมมี่นะครับ
นี่นะครับลองฟังอัลบั้มพัฒนาการดูก่อนนะครับว่าคุณชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็เซเว่นทุกสาขานี้ครับผม
นี่น่ารักแบบนี้นี่เองนะคะแฟนคลับถึงได้เหนียวแน่นนะคะเอาล่ะแต่ว่าสำหรับตอนนี้เนี่ย Bangkaew จริงๆแล้วก็ยังคงไม่ไปไหนเราจะให้ไปพักแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะมาร้องเพลงสดๆให้เราฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ ไปพี่เลิฟตอนนี้เรามีมิวสิกวิดีโอมาให้ได้ดูกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะฮะเนลลี่เฟอร์โดครับกับ Parking Lot ครับ
พบกับพวกเรา One Way Ticket
ได้ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนครับ
ในรายการ Music Show
และ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม
แล้วเจอกันครับ
นี่นะครับเพลงนี้จากเนเล่เฟอร์ทาโดนะครับใครที่ชื่นชอบนะฮะและใช้โทรศัพท์ในระบบของ True Move H นะครับก็เข้าไปดาวน์โหลดเพลงนี้กันได้ฟรีๆนะครับก็คลิกเข้าไปได้นะฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ทรูไลฟ์ ดอท คอม สแลช เอช มิวสิก นะครับรวมถึงใครที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือดีๆทันสมัยทันสมัยนี่เลยนะฮะแนะนำ Go Live นะครับราคาย่อมเยาให้คุณใช้เน็ต สามจี Plus ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะ True Move S สาม จี Plus นะคะตอนนี้เนี่ยเขาได้แจกโปสการ์ดของยาย่านะคะวันละสิบใบเลยค่ะซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นปฏิทินทั้งห้าแบบค่ะรับรองว่าไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะคะง่ายๆค่ะติดตามรายละเอียดนะคะแล้วก็เข้าไปเล่นเกมตอบคำถามได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยาย่า ทรูมูฟ เอช นั่นเองค่ะแจกทุกวันเลยค่ะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สามทุ่มและจะประกาศผู้โชคดีในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นประมาณ เก้าโมงนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับและตอนนี้ดีกว่านะฮะ Bangkaew ก็พร้อมแล้วแฟนคลับพร้อมหรือยังครับ เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับปรบมือต้อนรับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ
โอเค
Bangkaew
ร้องได้ช่วยร้องนะจ๊ะ
แต่ขอเริ่มเล่นเพลงพัฒนาการนะครับ
เห็นเขามีก็เลยอยากมีมีรถมอเตอร์ไซค์ เห็นเขาดังก็เลยอยากดังต้องถ่ายคลิปมั้งจะได้ดังไวๆเห็นเขารวยก็เลยอยากรวยเล่นบอลเล่นหวยมันช่วยไม่ได้ เห็นเขาดูหน้าตาเกาหลีไอ้เรื่องเงินนี้ยังฮีช่วยได้ ที่พอมีเมื่อไม่ดีพอ ก็เปลี่ยนแปลงกันไปคนจะตั้งจะดีมันต้องมีพัฒนาหมูเดิมๆธรรมดาตามเขาได้อะไรกล้าดีกล้าพอที่จะเปลี่ยนไหมเพื่อตัวเพื่อชีวิตที่ดีกว่าอยากจะดังจะดีมันต้องกล้าพัฒนาคนเดินดินธรรมดาเป็นสตาร์ระยะไปกล้าดีกล้าพอที่จะเปลี่ยนไหมเพื่อตัวเพื่อชีวิตที่ดีกว่า เขาว่ากันว่ามาจากลิงจะเป็นคนแถมไม่หลายใจ เมื่อก่อนเคยขึ้นช้างลงมาก็เปลี่ยนมาเป็นรถเก๋งคันใหญ่ ใช้น้ำมันซับจนขาดแคลนเปลี่ยนเป็นแก๊สรถยังวิ่งได้ พอน้ำมาก็เลยได้เห็นลำบากอยากเห็นทุกสีดวงใจ ที่พอมีเมื่อไม่ดีพอ ก็เปลี่ยนแปลงกันไปคนจะตั้งจะดีมันต้องมีพัฒนาผู้เดิมๆธรรมดาตามเขาได้อะไรกล้าดีกล้าพอที่จะเปลี่ยนไหมเพื่อตัวเพื่อชีวิตที่ดีกว่าอยากจะตั้งจะดีมันต้องกล้าพัฒนาคนเดินดินธรรมดาเป็นสตาร์ระยะไปกล้าดีกล้าพอที่จะเปลี่ยนไหมเพื่อตัวเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ว่าจะตั้งจะดีมันต้องมีพัฒนาคนเดิมธรรมดาตามเขาได้อะไรกล้าที่กล้าพอที่จะเปลี่ยนไหมเพื่อตัวเพื่อชีวิตที่ดีกว่าอยากจะดังจะดีมันต้องกล้าพัฒนาคนเดินดินธรรมดาเป็นสตาร์ก็อย่าไปกล้าที่กล้าพอที่จะเปลี่ยนไหมเพื่อตัวเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอเสียงแฟนคลับบางแก้วสักรอบไหมครับ แนะนำอีกสักเพลงนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าไม่ได้เจ้าชู้นะครับเป็นเพลงมีจังหวะนิดๆหน่อยๆนะครับร้องได้ช่วยร้องนะครับ โน้นก็ดูน่ารักนั่นก็ดูเขาทีตรงนี้ก็มีดูดีกันทุกคน คนที่นั่งตรงนั้นพอเวลาหันมาก็น่าชม แล้วจะไม่ให้สนได้ยังไง มีมองของก็มีดูจะไม่ให้ดูก็คงน่าเสียดายอาจจะมองที่คนแต่ใจก็ไม่ได้สนไปชอบใคร ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกเป็นธรรมดาของสายตาเป็นขอ มองโดนโดน เธอว่าเจ้าชู้ไม่ได้จะชู้ แค่มองดูเรียกว่าชู้ได้เงยเรียกว่าเจ้าชู้จะเป็นอาการนกนะ ใครใครเขาก็ชม แม้จะเข้าไปทักไม่ได้เข้าไปรักไม่ได้รบกวนไม่ได้ไปวุ่นวายอาจจะมองกี่คนแต่ใจก็ไม่ได้สนไปชอบใคร สุดท้าย เป็นธรรมดาของสายตาเป็นแค่ มองโดนเธอว่าเจ้าชู้ไม่ได้จะชู้ แค่มองดูเรียกว่าชู้ได้ไงไม่จะเจ้าชู้จะเป็นอาการลุก ใจ ใครใครเขาก็ชม เราชู้ไม่ได้จะชู้ แค่มองดูอยากจะชู้ได้ไงไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นอาการงดงามของใจ ขอเธอนะไม่ว่าเจ้าชู้ไม่ได้จะชู้ แค่มองดูอยากจะชู้ได้ไงไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นอาการงดงามของใจ ใครใครเขาก็ชม ขอบคุณครับ ร้องเพลงเก่าๆบ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยว ร้องเพลงนี้นะครับร้องด้วยกันนะครับ รู้ว่าน้องๆในที่นี้ร้องได้นะครับช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้ เพลงนี้จริงๆที่บ้านร้องนะครับเดี๋ยวขอยืมเพลงที่บ้านมาร้องสักท่อนหนึ่งครับ ถึงไม่เกียรติแต่เธอก็ไม่ เบาจังเลย ได้แค่รู้จักเอ้า ทำทุกอย่างเพื่อเธอ ให้เธอพอใจ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอรักพี่บาสครับทั้งที่ ทั้งที่ แต่วันนี้กลับต้องนอนช้ำใจ ฉันต้องทำอย่างไร อยากจะมีใจให้กับคนที่ไม่รักกันพร้อมกันพร้อมกันรักครั้งแรก เราเกินไป ไหมกับความผิดหวัง รักเธอคนแรกตาฟ้า ทำไมไม่ทำให้เรา รักกันอีกรอบนะมารักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลาย เราเกินไป ไหม กับความผิดหวัง รักเธอคนแรกตาฟ้าพร้อมกันไม่หยุด ก็คนที่ยังไม่เคยรักใคร ที่เธอรู้ไว้ฉันยังรักเธอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนรู้จักพวกเราบางแก้วนะครับเพลงนี้รักครั้งแรก
นะฮะโอ้โหเอา
ครับ
เน
ล่ะขอเสียงแฟนคลับ่อีกครั้งหนึ่ง
เชิญด้านในเลยค่ะ เน่ โอ้โห เต็มอ่ะอิ่มอ่ะฟังแล้วรู้สึกแบบมันแน่นมากอ่ะ
นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
คือยังไงฮะอิ่มเนี่ย
อิ่มไง
จุกกินข้าวมาก่อนทำงาน
จุก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เออ
อ่า
ครับ
แบบเพลงมันแน่นดนตรีมันแน่นไงเออมันจริงๆเลยนะคะอ่ะเอางี้ดีกว่าไหนๆเนี่ยมารายการเราแล้วเนี่ยอันนี้ก็มาเป็นครั้งที่สองสำหรับซิงเกิลล่าสุด
ครับ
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 จริงๆถ้ามีซิงเกิลใหม่ก็อยากให้มาอีกนะ
ได้ครับยินดีครับ
ได้ครับ
เออถ้างั้นคราวนี้เราให้ฝากผลงานกับแฟนๆของ
อ่า
Music Show อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเลยค่ะ
ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้เล่นที่นี่นะครับก็อยากจะฝากผลงานอัลบั้มใหม่นะครับอัลบั้มพัฒนาการนะครับอัลบั้มใหม่ล่าสุดจากบางแก้วนะครับอยากให้ลองฟังเพลงก่อนนะครับก็ลองดูตาม YouTube ตามใน G-Member นะครับไปฟังดูว่าชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อุดหนุนกันนะครับอัลบั้มใหม่ล่าสุดพัฒนาการครับ
อืม
ฝากขอบคุณทุกคนครับที่ยังร้องเพลงพวกเราได้นะครับในทุกครั้งที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ครับ
เอ
นะฮะนี่
๊
อยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่า ถ้าถ้าเป็นแฟนคลับก็จะรักสองคนนี้
ใช
ครับ
มากๆนะฮะเพ่ราะว่ามาถึงคือแบบรู้รู้แบบเขาเรียกอะไรนะรู้ชื่อรู้ทุกอย่างแบบ
ครับ
ใครไปยังไงถึงขั้นแบบ เขาเรียกอะไรกิจกรรมส่วนตัวดีกว่าคนนี้จะกลับวันไหนอะไรยังไงบางแก้วรู้อ่ะ
เออ งั้นเอางี้ดีกว่าเราเราขอถามแฟนคลับให้บาสบอลเนี่ยชื่นใจว่าชอบอะไรในตัวสองคน
ครับ
เอ
นี้คะเออชอบอะไรทุกอย่างโอ้ย
อ อย่าง
ทุกอย่างนี่คืออะไรครับ
เส้นผม
เส้นผม
เสื้อผ้า
เออ
ครับ
เออพี่เขาเก่งมีอีกไหมมีอีกไหมมีเหตุผลอะไรอีกไหมคะ
เสียงเมื่อกี้น้องมิวนะครับ
อ๋อที่เล่น เอ็ม วี นะฮะ
ครับน้องมิวนี่เห็นแต่ขานะครับตอนมันมีเกมคนละใจครับฉากแรกที่เดินบนสะพานขามิวกับออยนะครับอันนี้แฉกันเลยทีเดียวครับ
เล่นเอ็มวี
เออเออมีอะไรอีกไหม สปอร์ตใจดีลำลูกกา
ไอ้ดี
ไม่ใช่ คือเดี๋ยวก่อน
อันนี้อันนี้ไม่เงียบนะ
อัน
เออ
ไม่เงียบ
นี้ก็คือว่าบ้านผมอยู่ลำลูกกา
อ่า
ค่ะ
มันเคยมีแบบอะไรนะสปอร์ตใจดีกทม
สปอร์ตใจดี
อ่า
อ่า
อ่าเราก็เลยเป็นมุกว่าสปอร์ตใจดีลำลูกกา
และอันนี้แสดงว่าไม่เงียบแสดงว่าช็อต
อ่า ครับ
ช็อต
ไม่ช็อตไม่ช็อต
นี่ช็อตกันนะเนี่ยเออ
ลุงลุงคงดีใจนะถ้าดูอยู่นะ
มุกลุงแบบประสบความสำเร็จมาก
ผมไม่เกี่ยวนะครับอันนี้มันเป็นโจ๊กนะครับลุงอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
นะ
น้องเขาเริ่มก่อนค่ะ
โอเคครับเอาเปลี่ยนเรื่อง
เอออ่ะวันนี้นะคะยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณ Bangkaew มากๆ ขอบคุณด้วยนะคะ เบสด้วยกลองด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ครับ
แล้ววันนี้นะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีมิวสิกวิดีโอของศิลปินที่พรุ่งนี้จะมานะครับ แล้วก็มาในแบบ special ด้วยนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะฮะนอกจากเต๋า เอ เอฟ นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือซิงเกิลล่าสุดของเขากับอยากจะมาไหมครับ
พบกับพวกเรา
One Way Ticket
ได้ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนครับ
ในรายการ Music Show
และ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม
แล้วเจอกันครับ